ขั้นตอนแรกที่พวกเราได้ทำกันนะคะ นั่นก็คือนำไม้ที่ตัดไว้แล้วมาประกอบเป็นโต๊ะกันค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็จะมาทำเก้าอี้จากยางที่เป็นวัสดุเหลือใช้กันค่ะ โดยการเจาะรูแล้วร้อยเชือกเข้าไป หลังจากร้อยเชือกเสร็จแล้ว เราจะนำยางรถยนต์มาเจาะเป็นสี่รู และเอาไม้ไผ่บ้องสี่บ้องยัดลงไป เพื่อทำเป็นขาโต๊ะ แล้วนำไม้ไผ่ที่เหลาแล้ว มากั้นระหว่างขาเก้าอี้ เพื่อที่จะค้ำให้มันไม่ล้มค่ะ และขั้นตอนต่อมาพวกเราจะเอาแผ่นยิปซัมมายิมกับโครงโต๊ะที่เราได้ทำกันไว้ก่อนหน้าค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบเก้าอี้ตัวที่สอง หลังจากที่เราได้ทำการประกอบโต๊ะและเก้าอี้เสร็จแล้ว เราจึงมาทำการทาสีต่อเพื่อให้สวยงามค่ะ และนี่นะคะก็คือผลงานที่สำเร็จเสร็จสิ้นของพวกเราแล้ว